ในช่วงปี 2001 มันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ใครที่เป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วต้องรู้จักแน่ๆ หรือขนาดคนที่ไม่ได้เล่นเกมก็ยังรู้จักตามไปด้วย เกมนั้นก็คือ GTA 3
ในปีนี้ก็ถือเป็นช่วงครบรอบ 20 ปีพอดีนะครับที่ GTA 3 ได้ออกมาวางจำหน่าย คือเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วง 20 ปีที่แล้ว น่าจะไม่มีเกมเมอร์คนไหนไม่รู้จัก เกมเมอร์แต่ละคนนี่คือเรียกได้ว่าพยายามอยากจะหาทางเล่นเกมนี้กันให้ได้ทั้งบน PlayStation 2 หรือไม่ก็บน PC คือขนาดว่ามันดังขนาดที่ว่าคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยยังรู้จักกันได้นะครับผมในช่วงเวลานั้น GTA 3 เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ว่าทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเราเนี่ยมันดังทั้งเรื่องของดีไซน์เกม ทั้งด้านความอิสระ การปลุกกระแสเกมแนว Open World นะครับและที่แบบเป็นจุดประเด็นที่สุดเลยก็คือความรุนแรงที่ถึงขนาดทำให้พ่อแม่เลิกลากันได้เลย คือในเวลานั้นเนี่ยแทบไม่มีใครไม่รู้จัก GTA 3 หรือ Grand Theft Auto 3
ในยุคแรกของ GTA ด้วยความจำกัดทางฮาร์ดแวร์ทำให้ทีมพัฒนาไม่สามารถสร้างเกมอย่างที่เขาต้องการได้ แต่วิสัยทัศน์ของผู้สร้างเกมนี้ เขาอยากจะสร้างโลกอิสระที่เรารับบทเป็นอาชญากร ออกทำภารกิจแบบหัวขบถ ถ้าเกมมันไม่มีโลกเปิดที่เราวิ่งเล่นได้อย่างอิสระ มันก็คงไม่ใช่เกมอย่างที่เขาต้องการจะสร้าง มันเลยเกิดเป็นรูปแบบของเกมแนว Bird Eye View เห็นเป็นมุมจากด้านบน เพื่อเป็นการลดภาระในการสร้างโลกแบบ3มิติ ทั้งรถทั้งผู้คนหลายอย่างจะเป็นแค่ texture แผ่นเดียว หรือที่เขาเรียกกันว่า sprite เพราะงั้นสำหรับใครที่เคยผ่าน GTA ยุคนั้นมาก่อน พอได้มาเจอกับ GTA 3 ครั้งแรก จากมุมมอง Top Down Bird Eye View ทั้งรถทั้งคนมาเป็นแผ่นๆ กลายเป็นเกม 3 มิติเต็มรูปแบบ คิดดูครับว่าคนยุคนั้นจะทึ่งขนาดไหน
ผมว่าสมัยเด็กๆ ตอนที่เราเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจจะเล่นเนื้อเรื่องเกมนี้หรอก ส่วนใหญ่แล้วเราจะสนใจกันที่ว่าเราสามารถลากใครก็ได้ออกมาจากรถ เอามันมากระทืบ เอามันมายิง เอามาทำอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะยิงกราดคนรอบข้างให้ตายยังไงเท่าไหร่ก็ได้ หรือเอารถถังมาซัดกันให้ตายไปข้าง เพราะไม่ว่ายังไงต่อให้คุณตาย ต่อให้คุณถูกตำรวจจับ คุณก็จะไปเริ่มใหม่ที่สน.หรือไม่ก็โรงพยาบาล ฆ่าคนไป100จ่ายค่าปรับกลับบ้านดีเหมือนประเทศแถวๆนี้เลยนะ แต่ประเด็นที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับความรุนแรงอย่างเดียวไอ้ที่ว่ามันเนี่ยมันเป็นความบันเทิงที่มาจากดีไซน์เกมของมันเอง ซึ่งนั่นคือความอิสระหรือสิ่งที่เรามารู้จักกันในตอนนี้ว่า Open World
จริงอยู่ว่า GTA 3 อาจจะไม่ใช่เกม Open World เกมแรกของโลก ก่อนหน้านี้ก็มีแล้วอย่างเกมซีรีส์ The Elder Scrolls แต่สำหรับ GTA 3 ด้วยความอิสระในแบบเกมแอคชั่น การที่ผู้เล่นสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ โดยไม่มีผลข้างเคียงที่หนักหนาสาหัสแบบเกม RPG GTA 3 คือเกมที่จุดระเบิดให้กับเกมแนวนี้ทำให้มันกลายเป็นต้นแบบที่ค่ายอื่นพยายามทำตาม จนเกิดเป็นเกมในกระแสที่หลายคนจะเรียกว่า GTA Clone เหมือนตอนที่เกม Doom ออกมาสร้างปรากฏการณ์พอค่ายอื่นทำบ้างก็โดนหาว่าเป็นเกม Doom Clone แต่ก็เหมือนกับในกรณีของ Doom พอหลายเจ้าเริ่มทำกันเยอะๆ เริ่มมีสไตล์ของตัวเอง มันก็ไม่ถูกเรียกว่าเป็นเกม GTA โคลนแล้ว แต่กลายเป็นแนวเกมในชื่อ Open World
แต่ถึงดีไซน์เกมมันจะล้ำยุคมันจะน่าสนุกขนาดไหน เราก็ไม่สามารถมองข้ามช้างยักษ์ที่อยู่ในห้องได้ นั่นก็คือความรุนแรงที่มันสูงมาก คือนอกจากว่ามันจะให้เราสามารถประเคนอาวุธใส่คนบริสุทธิ์ข้างถนนได้เนี่ยมันยังมีเรื่องราวของความฉ้อฉล การเล่นมาเฟีย การเป็นอิทธิพล เรื่องยาเสพติดหรือแม้กระทั่งเรื่องของการค้าประเวณี ที่เราสามารถมี interaction กับมันได้ด้วย มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่ว่าเกมแบบเนี้ยมันมีออกมาได้ด้วยเหรอ
หลังจากการวางจำหน่ายของ GTA 3 มันก็ตามมาด้วยดราม่าที่ต่อขบวนยาวกันเป็นหางว่าวเว็บ GameSpy ในตอนนั้นวิจารณ์ GTA 3 ว่ามันคือเกมที่น่ารังเกียจที่สุด มันให้รางวัลกับการฆ่าคนบริสุทธิ์ มันทำให้การก่ออาชญากรรมดูเป็นเรื่องตลก ซึ่งจริงๆนั่นคือความตั้งใจของผู้สร้าง คุณเลสลี่เบนซี่ที่นั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ของ GTA 3 เขาออกมาบอกว่าความรุนแรงที่เราเห็นในเกมนี้ มันมีไว้เพื่อเอาฮาของจริงมันไม่มีใครบ้าทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น มันก็ยังมีอีกหลายเสียงที่ต่อต้านเกม GTA หลายประเทศมีการแบนไม่ให้ขายเกมนี้ หรือมีเหตุเด็กก่ออาชญากรรม แล้วก็บอกว่าเขาทำเพราะเลียนแบบ GTA บอกไม่มีใครบ้าทำแต่มันก็มีคนบ้าในสังคมจริงๆว่ะ ทำให้ค่าย Rockstar โดนฟ้องจนต้องสู้คดีซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่จากเหตุการณ์พวกนี้ ทีมพัฒนาเขาก็เอาบทเรียนมาปรับใช้ในภาคหลังๆ อย่างเช่นตั้งแต่ภาค Vice City จนถึงปัจจุบัน เราจะไม่ได้เงินจากการก่อวินาศกรรมทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกแล้ว เพื่อไม่ให้เกมมันดูสนับสนุนการใช้ความรุนแรง คือเรายังทำได้ยังมีอิสระแบบเดิม แต่เกมมันไม่ได้บอกให้เราทำหรือว่าให้รางวัลจากการทำอะไรแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้น GTA หรือ Grand Theft Auto ก็ยังเป็นชื่อที่ถูกยกขึ้นมาในชั้นศาลได้แบบแทบจะทุกคดีที่เกี่ยวกับวิดีโอเกม แต่ถ้าพูดกันอย่างแฟร์ๆดู Mortal Kombat หรือว่าพวกเกมรุนแรงอะไรในยุคนั้น ก็โดนยกขึ้นมาในชั้นศาลเหมือนกันนะครับ
แต่ถึงเกมนี้มันจะมีเรื่องเยอะมีดราม่าเยอะมากๆเลย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือเกมที่มีอิทธิพลกับวงการเกมสูงมาก คือถ้าเกิดว่า Doom เป็นต้นกำเนิดของเกม First Person Shooter GTA 3 ก็คือต้นกำเนิดของเกม Open World คือถ้าเราย้อนกลับเล่นตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เกมที่สนุกอะไรมากอะเพราะอย่างแบบ GTA Vice City หรือ GTA San Andreas เขาก็มีฟีเจอร์มีการอัปเดตที่สนุกกว่านี้มาก คือมันสนุกขนาดที่ว่าเรากลับเล่นตอนนี้หลายคนก็ยังบอกว่าชอบยังเป็น GTA ที่เขาชอบที่สุดเลย แต่ GTA 3 มันเหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นดีไซน์ที่แบบว่ามันเก่าแหละ แต่อย่างน้อยมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเกม Open World ถึงตอนนี้ แต่ถ้าไม่มี GTA 3 เนี่ยเป็นไปได้ว่าวงการเกมอาจจะมาไม่ถึงตอนนี้ก็ได้นะครับ